โอ้อันนี้ครับเก้าอี้เป็นชุดรับแขกเล็กๆเป็นโต๊ะอาหารร้านกาแฟอย่างเงี้ยเนาะจะมีเก้าอี้ตัวเล็กๆเห็นเล็กๆอย่างงี้นี่แข็งแรงนะครับเนี่ย โอ้ดูดินั่งสองคนสบายแล้วสองคนนี้ผมว่า100 กว่าโลเนาะ
แต่ว่าอันนี้ทำน้ำหนักได้เยอะมาก
<laughs> นะเหรอเนี่ยพี่เขาตัวเบ้อเริ่มเลยครับเนี่ยนั่งคือนั่งแบบสบายๆครับผมมอง
อันนี้ทำน้ำหนักได้เยอะมาก พ่อเด็กจ๋าถ้าเป็นคนอ้วนนะต้องยาวกว่านี้
จ๋า อ้าวเหรออ๋ออันนี้ตัวเล็กๆพื้นที่ของพี่เขามันไม่พอลูกเป็นแบบไองานตัวเนี้ยมันเหมาะกับร้านกาแฟที่ว่าเหมาะกับพื้นที่คนในเมืองเนาะเพราะว่าพื้นที่บางที่เราเช่าแพงอย่างเงี้ยเป็นห้องแถวอย่างเงี้ยครับผมงานเก้าอี้ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยอันนี้ขนาดก็ประมาณเมตรหนึ่งเงี้ยนั่งแบบห้องแถวเราวางสองข้างตามร้านอาหารอย่างเงี้ยนะเป็นห้องแถวห้องแถวส่วนมากก็จะอยู่ที่ประมาณสัก4 เมตรอย่างเงี้ยเราเว้นช่องทางเดินขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวมา
อันนี้ก็ประหยัดพื้นที่และแข็งแรงราคาถูกด้วยครับชุดนี้ทั้งหมดก็ประมาณ800 บาทอย่างเงี้ยทำจากไม้ไผ่ด้วยครับผม
พ่อเด็กหนูมา ค่ะ
อะไรลูก ตัวนี้ก็ขนาดที่ว่าเขานั่งพอดีประมาณสัก40 เซนนะกว้างความยาวก็ประมาณ1 เมตรอย่างเงี้ยครับผม งานแคร่ไม้ไผ่ตัวนี้มีทั้งแบบแช่น้ำยากับไม่แช่น้ำยานะงานแบบตัวนี้มันเหมาะกับงานสนามซะมากกว่าครับผมกินข้าวกินอะไรได้วางแก้วน้ำรับแขกอะไรได้นะงานตัวนี้นะครับผม
พ่อแก้วน้ำมันอยู่นี่นะพ่อ
จ้า แล้วแก้วน้ำขายไปเท่าไหร่นะ
อันถ้าเอาทั้งหมดแสดง ถ้าเอาแก้วน้ำอย่างเดียวก็จะเป็น200
อ้าวเหรอ
ถ้าเป็น กับเก้าอี้2อันก็จะเป็น300
เอา300โอ้โหทำไมถูกจังงานแล้วค่าแรงพอจะคุ้มไหมเนี่ย
และถ้าเอาทั้งหมดก็จะเป็น
อันนี้ก็เป็นแก้วนะครับแก้วน้ำไม้ไผ่ที่ทับที่ผ่านการทอดแล้วอย่างเงี้ยครับผม
แล้ว พ่อเด็กจ๋า พ่อเด็ก จ๋า
จ๋า
ถ้ามันเอาไปหมดเลยแสดงก็เอา ที่มันมี1กับ0 0 0 3ตัว
เหรอ เหรอแล้วใครเป็นคนทำเก้าอี้ตัวเนี้ย
อะไรค่ะ
ฮะ
0 0แค่นี้เลยนะพ่อ
จ้าจ้า
แต่ว่ามันแพงไปหน่อยแต่ว่าเอาทั้งหมดก็จะเป็นเยอะมากอันนี้ต้องจะเป็น20
จ้าจ้าจ้า
บาทแต่ว่าแล้วว่าราคามันก็จะเป็นที่มันมี0แค่นี้แล้วก็มี1
จ้า การทำที่เราทำโต๊ะทำอะไรพวกนี้นะครับผมโต๊ะนี้เราควรจะสูงจากพื้นนั่งขึ้นมานะครับจากเก้าอี้ขึ้นมานะจากเก้าอี้ตัวนี้นะกับหน้าโต๊ะเนี้ยความสูงถ้าพี่ๆเขาไปทำกันเนี่ยก็เอาความสูงไว้ประมาณสัก30 เซนนะห่างจากเก้าอี้มานะครับผมเก้าอี้ตัวเตี้ยเท่าไหร่ก็ตามให้เราพื้นยกพื้นมาเวลากินข้าวเราจะพอดี
ทำเล พ่อเด็ก จ๋า
จ๋า
อันเนี้ย ยาวได้นะพ่อ
เหรอ
เก้าอี้ก็ยาวได้
เหรอโอ้โหจ้าจ้าไม่มีพนักพิงเนาะ มีอะไรจะฝากพี่ๆบ้างนะเอาช่วยพี่ช่วยซื้อขายให้หน่อยดิเก้าอี้ขายไง บอกมานะอันนี้ตัวละ 800
ถ้าเก้าอี้2ตัวก็จะเป็น 2
เหรอ
10 20 บาท
เหรอ
จ่ายมา100เป็น100โอเค
อ๋อจ้าจ้าจ้าโอเคเนาะกับงาน
พ่อเด็กจ้ะ
พาพี่มาดูสินค้ามาดูงานได้ที่ว่าที่บ้านผมนะครับ140/1หมู่ที่6ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
พ่อ พ่อเด็ก
ส่วนเบอร์โทรผมก็เบอร์โทร0899502128นะครับก็ติดต่อมาได้มาดูชิ้นงานมาดูรายละเอียดมาเรียนรู้อะไรก็
แต่ว่า
ยินดีนะครับผมขอบคุณครับ
มี